ขอรัฐบาลอาจารย์ชอบสองแปดห้าเออค่อยว่ากัน อ่ะ อ่ะธกสนะครับเพื่อ เห็นไม่เห็นก็ว่าไปตาม นั่นนะเดี๋ยวเขามาส่งของที่จะไม่ไม่ทันเนาะ เพราะเดี๋ยวเขาจะมาส่งเสาอาจารย์อ่ะธกสออกเร็วนะครับออกประมาณ สิบโมง จุดเศษ นะวิ่งรูดหกเน้นที่ที่หกแปดหกเก้าห้าหกแปดและ ห้าหกเก้านะไปไวนิดหนึ่งเด้อ นะต่อไปออมสิน เคลียร์ไปหน้าเฟซส่วนตัวนะครับคุณสมจิตว่าอีกรอบเพราะว่ายังไม่สิ้นสุดการไลฟ์แล้วไปอยู่ดูย้อนหลังเอาเด้อนะ นะครับออมสินนวดเมื่อกี้นะใครบางคนก็โอ้ยลืมลืมมันจะไปลืมจังไดเนาะ <laughs> นะ พรุ่งนี้วันที่สิบห้านะครับเจอที่หน้าเพจเพราะก่อนหวยออกหนึ่งวันก็จะลงในหน้าเพจทุกครั้งเด้อ นะ งวดเมื่อกี้นะครับออมสิน มาเต็มๆนะครับ ผลที่ออกเลขสามตัวแปดสองหกล่างสามเจ็ดนะอันนี้ที่วันที่หนึ่งที่ผ่านมานะอาจารย์ให้อะไรล่ะ ให้แปดสองหกนะครับเต็มๆเนอะนะวิ่งรูดสอง สอง หก สอง เจ็ด เน้นไปสอง หก สอง เจ็ดออก สอง หกนะครับจ้ะ ร่ำรวยกันอ่ะงวดนี้ พร้อมหรือยัง อย่าว่าลืม <laughs> ให้แล้วอย่าว่าลืมอันนี้ก็แล้วแต่ โชค ลาภ นะของแต่ละบุคคลแล้วแต่ดวงของแต่ละบุคคลนะครับนะ งวดนี้ ออมสินเป็นตัวนี้นะครับ หนักบอพี่น้อง สามหาง วิ่งรูดสี่นะครับสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง นะเน้นไปที่หนึ่งสี่ศูนย์และศูนย์สี่สอง นะสัมผัสกันทั้งสามหาง จะแตกสามตัวอีกบ่ <laughs> เออ อ่ะ เดี๋ยว ต่อไปรัฐบาลนะ ทำไมมันไม่ไปล่ะเห็นแต่คุณสมจิตขอแคปลาวอีกรอบได้ไหมคะ นอกนั้นทำไมไม่ขึ้นหรือว่าทำไมมันโชว์อยู่นี้ตั้งนาน คือว่าเห็นพี่น้องเดี๋ยวขอดูเลย เครื่องที่ไลฟ์ไม่ขึ้นไหม พิมพ์พิมพ์รัฐบาลให้หน่อยที่เมื่อกี้พูดที่ให้ไปก็แสดงไม่ไม่เห็นนี่นะ เห็นป่ะ ก็เหมือนกันเห็นแต่ขอแคปลาว ทุกคนเห็นเห็นไหมนี่ เอาช่วยพิมพ์คนใดคนหนึ่งขึ้นมาสักคนหน่อยพิมพ์คำว่ารัฐบาล ไม่เห็นสักเครื่อง หรือ หรือน่าจะเห็นกันหมดแล้วเนาะรัฐบาล อืมอ่ะเห็นรัฐบาลเมื่อกี้สดสดร้อนๆเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วนี่แหละครึ่งชั่วโมงนี่แหละเอออาจารย์ไปที่อำเภอเนาะนะไปที่อำเภอพอดีทางบ้านเพิ่นเฮ็ดจะออกพรรษาก็ไปจัดเตรียมเขาเอิ้นเอ่อซุ่มดอกเพิงนะบ้านบ้านใครเคยทำมั่งจะออกพรรษาเฮ็ดเวียนเทียนไหมก็ได้ไปซื้อแล้วก็ไปสั่งต้นเสามาทำที่เก็บข้าวก็เลยแวะถามว่าอาจารย์ซื้อรถไว้นะทะเบียนมาหรือยังเผื่อจะได้ซื้อเลขอืมพอไปถึงเขาว่ามาเมื่อเช้าเนี่ยว่าจะโทรหาพอดีก็เลยเข้าไปเอานะได้มาทั้งเล่มทั้งทะเบียนเออใครอยากได้บ้างเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปว่าเลขอ่ะเอาเนาะอ่ะอาจารย์ให้ตัวเด่นไปสองตัวนะครับอืมเท้าความนิดหนึ่งมาตัวไหนมั่งเนาะอืมถ่ายนิดหนึ่งนะ เอฟ ซี ตัวจริงสองสามเห็นบ่ <laughs> เออกำลังมาแรงด้วยนะครับอ่ะนะครับอ่ะเด่นนะครับเลขวิ่งเงินล้านสองและสามอืมและให้ตัวเต็มเดี๋ยวจะให้ดูทะเบียนรถนำและก็เลขธูปนะเมื่อวานไปโอกาสไปสักการะหลวงปู่สวงอ่ะจะตัวเต็มนะครับประจำงวดวันที่สิบหกเบิ่งไว้ให้ดีเด้อพี่น้องมันจะมีในป้ายทะเบียนรถไหมเออเบิ่งดีๆเด้อนะครับอาจารย์เน้นไปในเลขท้ายเลขสามตัวแต่แต่ละหลักก็จะเล่นทุกหางแต่คำว่าเน้นก็คือหนักกว่าเพื่อนนะครับวิธีเล่นบ่แม่นว่าเน้นก็สิเล่นแต่จุดเน้นตัดตัวอื่นบางคนก็บอกว่าซื้อแต่บนไม่ซื้อล่างก็ว่าอีกบางคนก็ซื้อแต่ล่างไม่ซื้อบนก็ว่าจังสั่นนะเพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้หมดนะครับบนไปล่างล่างมาบนนะแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลก็คือล่างแม่นบ่อืมถ้าถูกบนเขาว่าได้ตังค์นะแนวทางสลากกินแบ่งถูกก็ต่อเมื่อได้หกตัว <laughs> หรือที่เขาหมุนสามครั้งสองครั้งเอออ่ะใครพร้อมทะเบียนรถนะครับสองห้าน่าจะจ่ายน้อยนะติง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 เห็นไหมครับควรมีกับเลขเมื่อกี้ไหมอ่ะถ้ามามีงวดเมื่อกี้เขาหกห้าเต็มเต็มแล้วนี่เนาะอ่ะมางวดนี้มันตรงเลขตัวเน้นของอาจารย์ไหมดูสิทุกคนเพิ่งเอามาเมื่อครึ่งชั่วโมงเนี่ยปึ๊บปรึ้งชอบบอ <laughs> เออและยังไม่ได้ลงไหมเอาเครื่องนี้ถ่ายนะครับที่ไปอ่ะ เอาเครื่องไหนล่ะหลวงปู่สวงเมื่อวานเนี่ยพิมพ์เลขธูปอาจารย์เอาเครื่องไหนพิมพ์เนาะเนี่ยเออเนี่ยเออมันอยู่เครื่องนี้มันไม่ได้เอาเข้าไปหาเครื่องนั้นนะเพราะฉะนั้นจะโชว์ตามนี้สามคนได้ตัวเดียวกันไหมมันคือเปียกยกใบฟ้าอีกครั้งค่ะอาจารย์มืออื่นก็ลงไห้ดอก <laughs> อ่ะมืออื่นก็ลงไห้อ่ะตอนที่ดีพิมพ์ใน YouTube มันก็เห็นนะเพราะว่าอาจารย์ไลฟ์มามันรู้กี่ครั้งเลยเรียกใบฟ้าเนี่ยอ่ะเอาเลขธูปบ่เห็นบอกคุณอะไรนะไม่เรียกเลขใบฟ้าคุณธานิตเอาอีกครั้งก็อีกครั้งตามคำเรียกร้องเนี่ยครับตามเด่นนั่นแหละเด่นสองเด่นสามแต่ตามสูตรนะครับนะที่ไลฟ์ให้ทุกครั้งก็จะบอกว่าตามสูตรเลยสองคือบนแต่มันเป็นไปได้หมดบนไปล่างล่างไปบนนะครับเวลาเล่นกันเล่นไปทั้งบนทั้งล่างนะหนักบนกันล่างหนักล่างกันบนนะล่างคือสามนะเมื่อกี้เห็นแล้วเนาะคุณที่ถามหาเมื่อกี้ที่ขอเมื่อกี้บอกยกอีกทีคุณธานิตนะตามคำขอนะเด้อต่อไปเลขธูปเนี่ยมันมีหลายคนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นอันคนนี้อันนี้ก่อนเด้อว่าทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรเดี๋ยวอาจารย์จะเลื่อนให้ดูว่ามันสามอันอ่ะเลขธูปนะครับเมื่อวานไปวัดไผ่พัฒนานะวัดไผ่พัฒนาวัดหลวงปู่สวงนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษเลขยังพี่น้องให้ให้พิมพ์ก่อนเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเลื่อนอีกอันหนึ่งให้ดูอันนี้คือธูปอีกอันหนึ่งอ่ะใครเห็นบ้างเมื่อกี้ลองพิมพ์สิทั้งสามตัวมันโชว์ขึ้นไม่ได้เพราะมันอยู่คนละเครื่องตาใครจะดีจะเห็นจะเด่นจะชัดอ้าวเดี๋ยวจะเอาตัวนี้ให้ดูนะเวลาคนถามหาก็หัวเราะ <laughs> ก็พออ่ะใครเห็นเป็นเลขอะไรนะมีเนาะเมื่อกี้ทะเบียนรถของอาจารย์มันอะไรนะทุกคนว่านะอีกอันหนึ่งเหมือนกันคนที่ได้งวดเมื่อกี้หกห้าหกเนาะเขาก็มาจุดได้ตัวนี้ได้เหมือนกันทั้งสามคนแล้วแต่เด้อทุกคนจะมองเห็นเป็นเลขอะไร นะครับมันสามตัวมันเข้ากับทะเบียนรถของอาจารย์ไหมทะเบียนรถอาจารย์มันห้าสามเนาะ เลขบ้านห้าสาม อันนี้มันสามตัว เวลาคนบอกเขาก็หัวเราะ <laughs> ถามอะไรทำไมมีแต่หัวเราะมันเคยมีเนาะออกทั้งสามตัวที่ไหนได้เขาบอกหวยนั่นแหละ ก็เป็นไปได้เถอะพี่น้อง หัวเราะอืมนั่น มันมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยมันคือกัน นั่นลองเอาไปพิจารณาดูแต่อาจารย์เดออกมาจาก บัตรก็ไม่ได้ลอตเตอรี่ได้ครบทั้งสามตัวนะครับ อันนี้มา แบ่งปันอันนี้ไปเมื่อวาน นะครับเมื่อวานวันอาทิตย์ นะลองลองเอาไป เดี๋ยวแต่ผู้ใดสิไปเห็นหาวิธีใดเอาเด้อ นะแต่ในในในขืนของอาจารย์อาจารย์ก็คิดเป็น ห้าสามตัวเนี่ยอาจารย์ก็ได้ตีไปห้าสาม ห้าสองถ้าคิดไปสองตัวท้ายมันห้าห้าห้าก็เป็นเป็นห้าสองก็เลยเป็นห้าสองห้าสามห้าห้า นะในใน ในความคิดของตัวเองเนาะเพราะว่าหนึ่ง มันตรงกับทะเบียนรถเพิ่งเอามาเมื่อกี้สองตรงกับเลขบ้าน บ้านเลขที่ เนี่ย ถ้าเล่นตรงๆมันก็ดีตัว มันไม่ได้กลับไหมเออแม่นบ่เออ เพราะฉะนั้นเรากลับไปตัวตัวมันต่างอันนี้คือมุมมองของคนที่อยู่ในศาสตร์ของตัวเลขเนาะ จะสิไปซื้อหลายซื้อแบบ นางตำต้นเสาหลายมันก็บ่แม่นเนาะเออ เวลาเลขออกแล้วโอ้ยจังมาตีถูกก็คือว่า แม่นบ่ล่ะเออนะครับมันก็ตีไปให้เป็นไปหลายมิติคือเป็นการกันไว้เนาะเพราะว่าเราก็ไม่รู้มันจะออกอะไร นะในในส่วนตัวก็ มองไปได้สามอย่าง ประมาณนี้แหละ นะครับมักบ่นะมักกะล่องเอาไปที่สำคัญมันชนกับเลข ตัวเน้นของหวยใบฟ้า นะครับส่วนหลายอย่าง นะลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ นะมักกะ กะเล่นนะบ่ชอบกับพานนะแล้วแต่ โชคของแต่ละบุคคลนะครับกุศลผลบุญใครได้ทำได้ สร้างก็มาให้หนุนให้ส่งนะครับ ให้ร่ำให้รวยกันทุกๆคนใน งวดวันที่สิบหกที่จะถึงนี้เพราะนั้นก็ฝากหยอดกระปุกบุญนะครับร่วมทำบุญด้วยกันด้วยการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ เจ เอส เอส พัทเด้อพี่น้องในชุด ไอเทมแก้ฝ้านะครับแถมนะสองชุดได้ได้อันนี้น้ำเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยอย่าไปใส่ กาแฟใส่น้ำร้อนนะครับติดรถ